ตงฟางผู้ป้าแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากข้า อำนาจ ฐานะ ความศรัทธา และกลายเป็นสภาพทุกวันนี้ ก็เพราะเจ้าคนเดียว เมื่อข้าแพ้ต่อเจ้า ก็หวังว่าจะตาย ไม่อยากอยู่อย่างอดสูหรอก
<laughs>
คำอะไร
ข้าขำเจ้าไม่มีหัวคิด อำนาจ ฐานะ ความศรัทธาถึงได้ไปจะมีประโยชน์อะไร พอเจ้าเป็นประมุข ก็อยากเป็นเจ้ายุทธภพ เป็นเจ้ายุทธภพแล้วก็อยากจะเป็นฮ่องเต้ พอเป็นฮ่องเต้ก็อยากเป็นเทวดา ความทะเยอทะยานไม่สิ้นสุด มีแต่ทำให้คนขาดสติ ที่ข้าพาอิงอิงออกจากพรรคตะวันจันทราก็เพราะเอือมระอาต่อชื่อเสียงลาภยศเป็นสิ่งที่ไร้แก่นสารที่สุด ข้าเย้ยยุทธจักรบรรเลงเพลงพิณสู่ความเสรี ทำไมเจ้ายังยึดติดนักหนากับเรื่องในอดีตเล่า
ที่พูดเพ้อเจ้อมาทั้งหมดนะ ก็เพื่อปิดบังความจริงที่เจ้าฆ่าประมุขเท่านั้นเอง
ทำไมข้าต้องฆ่าประมุข เพื่ออำนาจอะไร ข้าเคยชิงความเป็นใหญ่กับใครบ้าง เพื่อชื่อเสียงสิบกว่าปีที่ผ่านมาทำไมข้าต้องปกปิดชื่อแท้ เพื่อเงินทอง ตอนข้าหลบหนีไม่มีของมีค่าติดตัว ข้าไม่หวังอื่นใด และช่วยบอกหน่อย ทำไมข้าต้องฆ่าประมุขด้วย
เพราะยินหูหยินที่เจ้ารักตายด้วยมือประมุขทางอ้อมเจ้าต้องการจะแก้แค้นแทน
ปอก ฮึ ถ้าข้าเคยคิดเลยเถิดต่อหูหยินแม้แต่น้อย ขอให้ถูกฟ้าดินลงโทษ แม้มีหลักฐานผูกมัดแต่พ่อเจ้าไม่ได้ตายเพราะข้าจริงๆมีคนจงใจปรักปรำข้า เจ้าเชื่อหรือเปล่า
เชื่อค่ะ
อืม ขอเตือนอย่างหวังดี อำนาจทำให้ตาบอดลาภยศยิ่งทำให้โลภ ถ้าไม่สำนึก รังแต่ยิ่งถลำลึกมากขึ้น